ขออนุญาตนั่งด้วยค่ะ
เชิญครับ
โทษนะคะพอจะรู้ไหมอันนี้มันคืออะไร อ๋อ น่ารักจัง พี่มีแฟนไหมคะ
ไม่มีครับ
หนูชอบพี่นะคะ
มือดำขนาดนี้ใครจะไปชอบวะ
คะ ลิลลี่แกไปทำอะไรมาต้องบอกต้องบอกให้ลูกค้าเขา ไม่ได้ทำอะไรมาแค่ โลทาโลชั่นนี้เอง โลชั่นขาวออร่า วันเดียวก็ขาวแล้วเอง
อุ๊ย อยากขาวแบบนี้บ้างจัง
เนื้อน้องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
เกลี่ยง่าย
หอมด้วย
เฮ้ย น้องครับไม่เจอกันแป๊บเดียวผิวขาวขึ้นนะครับ ใช่มาก
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่า น้องจะกินชาบูกันไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ไป ไป เอ้าทำไมมือขาวแต่มีจุดด่างดำเยอะจังวะ ทำไมมือขาวแต่มีจุดด่างดำเยอะจังวะ
ไม่ได้ทำอะไรมาแค่โลทาโลชั่นนี้เอง โลชั่นขาวออร่า มีแบบขวดแล้วก็แบบซองค่ะ
อุ๊ย อยากขาวแบบนี้บ้างจัง ลอง
ทำแบบนี้กับเราเลย เห็นบอกว่า เจ็ด วันเห็นผลแน่นอน เราเลยสั่งมากะลองใช้ขำๆไม่ได้หวังผลอะไรมาก พอได้มาปุ๊บก็ลองถ่ายวันแรก อยากให้เจ้าของแบรนด์มารับผิดชอบค่ะเรา
คำแนะนำก่อนซื้อครีมออนไลน์ เลือกร้านค้าที่เชื่อถือได้ ดูยอดการสั่งซื้อ ดูยอดผู้ติดตาม และร้านค้าที่มีเครื่องหมายเมล เช่น TikTok Mail Shopee Mail เช็คราคาและโปรโมชั่น เปรียบเทียบราคาจากหลายที่เพื่อให้แน่ใจแน่ใจว่าคุณได้รับราคาที่เหมาะสม และตรวจสอบเงื่อนไขของโปรโมชั่นและส่วนและส่วนลด
ตรวจสอบส่วนประกอบของสินค้าว่ามีส่วนประกอบที่เหมาะสมกับผิวและไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ ตรวจสอบเลขจดแจ้ง วันหมดอายุของสินค้า ตรวจสอบนโยบายการคืนสินค้า ในกรณีที่สินค้ามีปัญหา ควรทราบนโยบายการคืนสินค้าของทางร้านค่ะ